ก็ ตอนแรกผมไม่ได้ดู
ครับ
หมายความว่าไม่ได้ดูบอลไทยลีกเลย
ใช่ครับ
แม่ก็จะ เชียร์บุรีรัมย์
ครับ
ถามว่าทำไมเชียร์บุรีรัมย์
แล้วคุณ
แกก็เหตุผลแกง่ายมากไม่ต้องคิดมาก แกบอกว่ามันชนะบ่อย
อ๋อ
พอดูแล้วก็สบายใจแก
พี่ปูเชิญด้านหน้านิดนึงครับนี่จะได้ภาพสวยๆครับผมตรงนี้
มันมีปีที่แล้วได้ไปทำเพลง
ครับ
ให้สโมสรเขา
โอ้โหชื่อเพลงอะไรครับพี่ปู
กู GU12
อ๋อครับผมกู 12 ได้แรงบันดาลใจมาจากอะไรครับพี่ปูสำหรับเพลงกู12
12 ครับ ผมก็เห็นเขา ที่จริงมันเป็นคำ ที่พี่ๆเขาพูดกัน
ครับ
ในบ้านในเมืองเขาอยู่แล้ว
ครับ
ผมก็เอาคำพูดเขาแหละมาแต่งเพลงครับ
อ๋อ ก็เลยเป็นได้เป็นเพลง GU 12
แบบว่าอะไรก็กูอะไรประมาณนี้
อ๋อ
ก็เอาคำแค่นี้มาแต่ง
ครับผม
ครับ
ฝากอะไรถึง ผู้สนับสนุนที่ให้การสนับสนุนสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดหน่อยครับพี่ปูครับ
ก็ขอบพระคุณ พี่ๆที่ มีเมตตา
นี่
ต้องเรียกว่ามีเมตตากับประชาชนเพราะว่าประชาชนได้ดูทีมฟุตบอลที่เขาดูแล้วเขามีความสุข
ครับ
ได้อยู่ในอันดับที่ บ้านเราก็เป็นแชมป์
ครับ
แล้วก็หวังว่า ถ้า พวกเขาได้เป็นแชมป์เอเชียเราประชาชนก็จะยิ่งมีความสุข
ครับผม
ในความทุกข์ของพวกเขาเขาจะได้มีความสุขบ้างยิ่งพี่ๆสนับสนุนนักบอลเยอะๆเขาก็จะได้แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ
ครับ โอ้โห
เขาจะได้เป็นแชมป์ เอเชียสักทีหนึ่ง
โอ้โหครับผม
เราก็จะได้มีความสุขชื่นใจไปด้วยกันก็ขอบพระคุณพี่ๆนะครับ
นี่ โอ้โหครับผมพี่ปุ๊ฝากอะไรถึงท่านประธานสโมสรหน่อยไหมครับคุณลุงเนวินชิดชอบครับ
ท่านประธานก็ เข้าก่อนเจอท่านก็เจ็บขา
ครับ
วันนี้ดูน่าจะเจ็บยิ่งไปกว่าเดิม ก็ท่านประธานก็รักษาสุขภาพนะครับเพราะว่า ถ้า
ปีหน้า
ป่วยทั้งขาทั้งสองข้าง ไม่น่าจะดีต่อสโมสร
อ๋อครับ
ครับ
อันนี้เป็นข้างเดียว
ท่านประธานควรจะงดออกงานสักพักหนึ่งเพื่อรักษาขาให้หายดี
ครับผมพี่ปูครับโอเคครับนี่ครับพี่ปูพงศิษฐ์ครับพี
นะครับ ขอบคุณครับสวัสดี่ครับ
ครับผมขอบคุณพี่ปูมากครับผม โอ้โหมอบความสุขนะครับให้ ผู้สนับสนุน